ผมเองเนี่ย ไม่คุ้นกับท่านนะ แต่ท่านเกิดมาชอบสังคมศาสตร์ปริทัศน์ที่ผมเขียน โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเรียกเรื่องขัติยราชปริพัฒน์ เป็นเรื่องที่รัชกาลที่ 2ได้กับสมเด็จพระศรีสุริเยนยังไงแอบยังไงเนี่ยผมมาพิมพ์ลงไปแล้ว ปรากฏสมเด็จพระนางเจ้าโปรดมากเลย ท่านอ่านแล้วเผอิญ ปีนั้นเนี่ย 2507 ถ้าผมจำไม่ผิด มีประชุมนักเขียนทั่วเอเชียอาคเนย์แล้ววันรุ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะแต่งงาน ผมก็ไปร่วมประชุมเวียนนั้นต้องเข้าไปในวัง โอ้ท่านก็คุยกับผม ไม่จบเลยนะโปรดปรานมาก และทีหลัง ท่านก็ไม่ลืมผมนะทีหลังนี่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเนี่ยไปเป็น ราชเลขานุการินีทำไกลๆเกิดนึกกันดีคืนดีรับสั่งเรียกให้ผมไปเฝ้า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เนี่ยนะครับ มีน้องสาวชื่อหม่อมราชวงศ์บุษบา หม่อมเจ้านักขัดมงคล ชายาท่านหม่อมหลวงบัว หม่อมหลวงบัวนี่เป็นสนิทวงศ์นะครับท่านนักขัดนี่ท่านเป็นนายพลสมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วรู้สึกท่านจะเป็นตัวสำคัญคนหนึ่งนะที่เกิด 2475 เพราะว่าตกลงกันแล้วจะไม่เลื่อนให้ไม่ให้เงินเดือนเพิ่มจนพระองค์เจ้าบวรเดชซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมลาออกเลยไม่ได้เงินเพิ่มแต่ว่าในหลวงท่านสงสารหม่อมเจ้านักขัด รู้สึกจะเลื่อนเงินเดือนให้หม่อมเจ้านักขัด นี่เป็นเหตุหนึ่งที่เกิด 2475 และทีนี้ก็พวกเจ้าเวลานั้นน่ะกลัวจอมปอนหนีไปอยู่ต่างประเทศกันเยอะแยะ นี่ท่านนักขัดท่านเป็นเจ้าจนไม่รู้จะหนีไปไหนเนี่ยท่านก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ย คุณต้องเข้าใจนะอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยถึงแม้ท่านจะเป็นใหญ่เป็นโตยังไงก็ตาม แต่ท่านโปรดปรานคุณสุภาสิริมานนท์ คุณสุภาเนี่ย พบอาจารย์ปรีดีได้เสมอเลยเพราะคุณสุภาแกสนใจลัทธิมาร์กซึ่งอาจารย์ปรีดีสนใจจะคุยกันเรื่องนี้คุณสุภานี่พูดอะไรก็ได้จะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรก็ได้เพราะคนใหญ่เป็นโตคนไม่กล้าพูดขัดคอ วันหนึ่งเนี่ยคุณสุภา ก็พบท่านนักขัดท่านว่าเฮ้ยสุภาหรือไปบอกขรัวท่าช้างหน่อยท่าช้างอาจารย์ปรีดีทำเนียบอยู่ท่าช้าง ไปบอกไอ้บุงมันหน่อยนะไอ้ตำรวจมันตามกูตลอดเวลาตามอะไรอ้วนมันไม่มีอะไรแล้วคุณสุภาก็เลยไปบอกอาจารย์ปรีดีอาจารย์ปรีดีบอกหลวงอดุลก็เลยเลิกติดตามท่าน แล้วตอนหลังเนี่ยอาจารย์ปรีดีมาเป็นใหญ่ แม้จะหลวงธำรงเป็นนายกอาจารย์ปรีดีก็ เลือกได้เลยอาจารย์ปรีดีก็เลยรู้สึกผิดก็เลยเสนอให้เอาท่านนักขัดไปเป็นทูต ส่งไปเป็นทูตที่อังกฤษแต่ท่านนักขัดท่านก็เป็นเจ้าที่น่ารักนะแต่ท่านคงไม่ทำงานทำการเท่าไหร่หรอก อาจารย์ปรีดีก็เห็นว่าควรจะส่งคุณดิเรกชัยนามไป ให้เลื่อนสถานะเป็นเอกอัครราชทูตเลย ทีนี้ ก็เถียงกันว่าอ้าวแล้วท่านนักขัดล่ะบอกนักขัดก็ย้ายท่านกลับไปฝรั่งเศส เพราะท่านนักเรียนฝรั่งเศสแล้วให้เป็นเอกอัครราชทูตด้วยท่านก็พอพระทัยทีนี้คุณสุภาเนี่ย เมื่ออาจารย์ปรีดีเป็นใหญ่เป็นโตก็ตั้งให้เป็น press attaché ทูตหนังสือพิมพ์อยู่ที่มอสโกเพราะแต่ก่อนเราไม่รับรองสหภาพยูเนียนเนี่ยแล้วมารับรองสหภาพยูเนียนเพื่อจะเข้าสหประชาชาติสหภาพยูเนียนเขาเป็น1 ใน 5สภาความมั่นคง ถ้า1 ใน 5ในโหวตเข้าเราเข้าไม่ได้ พอเข้าได้ก็มีสถานทูตคุณสุภาอยู่ที่นั่นพอรัฐประหาร 2490 ก็ถูกเรียกตัวกลับก็ต้องมานั่งรถไฟ มาลงเรือที่ปารีสจะกลับ นักข่าวท่านก็บอกเฮ้ยสุภากลับไปไม่ได้นะท่านดูดวงด้วยกลับไปจนถูกจับแน่แล้วทำไงแล้วก็หม่อมไม่เป็นไรละบอกเรือตกเรือเอาเรือลำต่อไปแล้วคุณสุภาบอกท่านคุยสนุกนะกินข้าวเย็นกันเนี่ย ท่านบอกว่านี่มาบัวแม่บัว เธอขึ้นห้องข้างบนผู้ชายจะคุยกันแล้วท่านก็คุยเรื่องสัปปะดีสีประดนอะไรต่างๆนะแล้วท่านมีความสุขมากท่านเป็นเจ้าที่น่ารักแล้วคุณสุภาก็เลยรอดตัวไปมากลับมาก็ไม่ถูกจับ ตอนก่อนนี้เจ้านายเนี่ยท่านลูกมากก็ได้กันเล็กๆน้อยๆมันไม่ร่ำรวยเหมือนสมัยนี้หรอก คือท่านก็รวยกับเรานะแต่พูดตรงไปก็เรียกว่านับพวกเจ้าด้วยกันก็ท่านก็ยากจนนะ จนกระทั่งทีหลังแล้วลูกสาวไปเป็นพระราชินีแล้วเมื่อทำราชาภิเษกรัชกาลที่ 9แล้วนะถึงได้เลื่อนท่านเป็นพระองค์เจ้านักขัด เลื่อนจากเป็นหม่อมเจ้าพระองค์เจ้าเพราะว่าในฐานะเป็นพ่อตาในหลวง แล้วทีหลังก็อีกครั้งหนึ่งรู้สึกในเมื่อในหลวงกลับมาอยู่เมืองไทยเต็มที่แล้วก็เลื่อนท่านเป็นได้ทรงกรม เป็นกรมพระกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถเพราะพ่อเป็นจันทบุรีสุรนาถท่านเป็นจันทบุรีสุรนาถคือพวกเจ้าก็เอาชื่อพ่อมา ดัดแปลงให้มัน ลดลงเช่นพระองค์ธานีพ่อท่านเป็นกรมขุนพิจราพฤทธิธาดาตัวท่านเป็นพิทยาราพฤทธิยากรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็เขาเป็นถือกันว่าพวกพระองค์เจ้าตั้งเนี่ยทรงกรมได้อย่างเป็นกรมหมื่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนั้น ในหลวงพระชน60อะไรเนี่ย คุณสมภพจันทรประภาก็เสนอเลยนะจะให้พระองค์ธานีเป็นกรมหลวงให้พระองค์วันเป็นกรมหลวงพระองค์ธานีท่านค้านบอกไม่มีธรรมเนียมแล้วก็มาเข้าประชุมที่องคมนตรีในหลวงรับสั่งนึกแล้วต้องมี opposition ที่นี่ ที่จริงท่านในหลวงท่านจะให้ท่านก็ให้ได้แต่บอกนี่ท่านรับสั่งเลยว่าสำหรับท่านกับพระองค์วันเนี่ยหม่อมฉันเห็นสมควรเป็นกรมหลวงแต่ท่านก็ไม่ได้ตั้งท่านตั้งเฉพาะพ่อท่านแม่ท่านเนี่ยสมเด็จพระราชบิดาเป็นสมเด็จพระบรมราชชนกสมเด็จพระชนนีก็เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีอะไรเนี่ย สมภพจันทร์ประภาเขาเป็นคน ชอบวิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่ ทีหลังจอมพลถนอมก็โปรด แต่ก็เขาอยู่กรมแร่นะกรมแร่อยู่กับลูกสมเด็จกรมเราองค์หนึ่งอยู่กรมแร่ท่านนิดนะ ท่านนิดนี่เป็นหม่อมเจ้าพิริยดิษฐ์อิสกุลนักเรียนอังกฤษรุ่นเดียวกับผมกันท่านนิดคุณสมภพนี่เขาชอบประจบประแจงผู้ใหญ่ แล้วก็หาดีเนี่ยท่านหญิงเหลือท่านหมั่นไส้นะท่านหาคุณสมภพเนี่ยเอาอย่างนวิจิตร เวลาคุณสมภพมาที่วังท่านท่านคุณหลวงมาแล้ว ท่านค่อนหลวงมาแล้วแต่เขาก็ได้ขึ้นจะเป็นรองอธิบดีเท่านั้นไม่ได้เป็นอธิบดี เขาแต่งประวัติสมเด็จพระพันษาอัยกาเจ้าไงเล่มนี้ก็ขายดิบขายดีสมเด็จพระนางเจ้าซื้อถึง1,000 เล่มเลย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ท่านมีความสวยงามเป็นเลิศ แล้วท่านก็เรียน โรงเรียนเซนฟรัง ก็ซึ่งวันหนึ่งก็น่าแปลกนะตอนหลังแล้วเนี่ย งานศพที่วัดตรีทศเทพเนี่ยลูกศิษย์ครูดุษฎีเขาเป็นนักร้องเพลงท่านโปรดพวกนักร้องเพลง แล้วท่านก็มาเผาเขาไม่มีหมายกำหนดการเลยนะมา แล้วท่านผู้หญิงยังอยู่ไปที่วัดตรีท่านเผาเสร็จแล้วท่านอยู่รอเผาจริงเลยนะ แล้วท่านก็เรียกให้คุณสุดาไปเฝ้าตอนนั้นท่านจะเริ่มเลอะแล้วนะท่านบอกนี่พวกเธอรู้ไหมนี่เขาลูกสมเด็จนะ ขณะที่สมเด็จของเธอเนี่ยเป็นเพียงลูกหม่อมเจ้านอกราชการนะอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่เขาไม่เคยเบ่งเลยนะเขาดีกับฉันมาตลอดนะพวกเธอจำไว้นะเสร็จแล้วก็เรียกคุณดุจไปเฝ้าคุณดุจนี่เป็นครูที่ดี สอนดนตรีฉันอยากมาเรียนกับเธอแต่เขาลือว่าเธอดุฉันเลยไม่กล้า คุณดุจก็ไม่โอ้และถ้าใต้ฝ่าละอองเสด็จมาข้าพเจ้าสอนเต็มที่ต่างแล้วท่านก็เลื่อนไปแล้วท่านนั้นก็ไม่เรียกไปเฝ้าอีกเลยนี่พูดย้อนความหลังให้ฟัง ถ้าสมมติพูนสุขก็นั่งอยู่แถวนั้นท่านก็ไม่เรียกไปเฝ้านะ คือตอนนั้นท่านเริ่มอะไรเริ่มเบลอๆแล้ว พูดแล้วมันจะล่วงเกินนะท่าน คนไทยที่เกี่ยวข้องคนหนึ่งซึ่งเราลืมไม่ได้คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพราะว่าพระบิดาของท่านเนี่ยหม่อมเจ้านักขัดมงคลเคยเป็นทูตที่นั่นเพราะฉะนั้นท่านก็ เกี่ยวโยงกับอังกฤษพอสมควรแล้วพูดอย่างไม่เกรงใจเนี่ยไปพบกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ในที่สถานทูตแห่งนี้เพราะตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านไปจีบหม่อมราชวงศ์สุพิชาโสณกุลลูกพระองค์ธานีซึ่งเวลานั้นเพิ่งเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยบริสตอล พระเจ้าอยู่หัวองค์ที่แล้วนี่ท่านออกจะเป็น male chauvinist ท่านบอกผู้หญิงเรียนมหาวิทยาลัยไม่มีประโยชน์ไปอยู่ใกล้ๆท่านท่านอยู่โลซานเยนีวามีโรงเรียนเรียก finishing course แต่ผู้หญิงเรียนเนี่ยเรียน ทำไงเป็นแม่บ้านที่ดีคุณสุพิชาเขาไม่ปฏิเสธกลับมาก็คงเลยมา เล่นเปียโนของชมเล่นเปียโนในหลวงเป่าแซกโซโฟนอะไรเนี่ย แต่พอกลับไป ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่รถคว่ำเสียพระเนตรไปข้างก็เชิญหม่อมราชวงศ์สิริไปดูแลก็เลยไปมั่นกันที่นั่นนะ โอ้คุยสารพัดเลยคุยกับผมคนเดียว ท่านนั่งผมยืนคุยคุณตุลมากระซิบบอกเฮ้ยสุรักษ์ยืนหัวสูงกว่าท่านนะเดี๋ยวถูกตัดหัวนะมึงแล้ววันรุ่งขึ้นผมจะแต่งงานผมไม่ได้ทูลนะทูลแต่งงานท่านอาจจะส่งของขวัญมาให้ก็ได้ผมเองเนี่ย ไม่คุ้นกับท่านนะ แต่ท่านเกิดมาชอบสังคมศาสตร์ปริทัศน์ที่ผมเขียน โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเรียกเรื่องขัติยราชปริพัฒน์ เป็นเรื่องที่รัชกาลที่ 2ได้กับสมเด็จพระศรีสุริยยังไงแอบยังไงเนี่ยผมมาพิมพ์โอ้ท่านหญิงจงผมได้ต้นฉบับท่านหญิงจงจิตถนอมไปท่านหญิงจงกริ้วใหญ่ว่าฉันบอกเธอแล้วให้ไปถามพี่ธานีก่อนแต่คนไม่คนนี่ผมมาถามพระองค์ธานีก็ไม่ได้พิมพ์พอพิมพ์ลงไปแล้วปรากฏสมเด็จพระนางเจ้าโปรดมากเลย ท่านอ่านแล้วเผอิญปีนั้นเนี่ย 2507 ถ้าผมจำไม่ผิด มีประชุมนักเขียนทั่วเอเชียอาคเนย์แล้ววันรุ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะแต่งงานผมก็ไปร่วมประชุมเวียนนั้นต้องเข้าไปในวัง โอ้ท่านก็คุยกับผม ไม่จบเลยนะโปรดปรานมากและทีหลัง ท่านก็ไม่ลืมผมนะทีหลังนี่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเนี่ยไปเป็น ราชเลขานุการินีทำไกลๆเกิดนึกกันดีคืนนี้รับสั่งเรียกให้ผมไปเฝ้าแต่ก่อนโทรศัพท์ผมไม่มีที่บ้านนะมันมีไอ้ร้านอะไรที่ใต้ต้นมะเกลือเนี่ยเขามีโทรศัพท์ท่านก็โทรศัพท์ให้ตามผมไปพูด เนี่ยผมไปเฝ้าท่านก็ดีกับผมมากนะและตอนนั้นเนี่ยน้องสาวผม ก็ชื่อโฉมศรีศิวรักษ์เขาคลั่งในหลวงพระราชินีมากท่านเสด็จไหนเขาไปรับเสด็จทุกแห่งเลยนะแต่ท่านเรียกเยอ้วนเยอ้วนโปรดปรานมาก แล้ววันนั้นบอกนี่ครูอ้วน ท่านพูดแบบฝรั่งเลยนะนี่ครูอ้วนพี่ชายเธอเนี่ยเป็นนักปราชญ์เบอร์หนึ่งเลยนะ ท่านโอภาปราศัยแล้วอีกทีที่ผมได้เฝ้าคือตอนที่ท่านเสด็จอังกฤษอันนี้ผมเขียนเป็นกลอนไว้แล้วนะใครสนใจไปอ่านเรื่องเสด็จอังกฤษเนี่ยที่เสด็จตามที่เสด็จอังกฤษเวลานั้นที่ผมเขียนเล่าไว้นั้นนะตายจากไปหมดแล้วนะเหลือแต่พระองค์ท่านกับผมสองคนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็หวังว่าให้ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนานตลอดไป